ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้ก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม พศ 2563 นั่นเอง เป็นวันหยุดครับ ก็ เขาเรียกว่ายังไง พี่ต่ายก็เพิ่งกลับมาจากคาราวาน B-Cross เมื่อวาน ก็ เขาเรียกว่ายังไง คือปกติก็จะไปนานนั่นแหละวันนี้ แต่จะมีลูกค้าคันหนึ่งที่ติดตามพี่ต่ายทางช่องนะครับ ของพี่วัฒนาจะรับรถด่วนวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้พี่ต่ายก็ต้องเอารถมาเตรียมให้ลูกค้า ส่วนจะเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นการล้างการทำความสะอาดเนาะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติม เราก็คอยดูวันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่า มี ที่พี่ต่าย เขาเรียกว่ายังไง เปรียบเทียบนะครับ เจ้าตัว ZX Series Auto กับเจ้าตัว X Series ไม่ใช่ตัว X Series Auto นะครับ กับเจ้าตัว Highlander Auto ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็มีบางท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่าผิดรุ่นแล้วนะครับที่พี่ต่ายตั้งใจว่าจะคอมเมนต์2รุ่นนี้เพราะเขาจะเป็นเกรด Z ตัวเดียวกัน แต่ว่าเฮ้ยต้องอีกรุ่นหนึ่งนะ ราคาก็ถึงจะใกล้เคียงกันพี่ต่ายก็คิดกันว่าถูกต้องส่วนเป็นรุ่นไหนที่พี่ต่ายจะเปรียบเทียบให้ดูเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไป แต่เมื่อกี้นะครับ ที่พี่ต่ายกำลังจะเตรียมรถหากุญแจแล้วแต่ว่าไปสะดุดตารุ่นหนึ่งนะครับที่เขาจะปล่อยในวันนี้พี่ต่ายถามท่านทองจันทร์ที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับว่าไม่ได้ปล่อยวันจันทร์วันนี้คุณต่ายก็เลยถือโอกาสก่อนที่จะไปเตรียมรถให้ พี่วัฒนาเนี่ยพี่ต่ายก็ต้องถ่ายให้ดูก่อนแล้วกันส่วนจะเป็นรุ่นไหนเราไปดูกันเชิญครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโชว์รูมตอนเช้าวันหยุดนะครับวันหยุดเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าพี่ต่ายแจ้งวันที่ว่าอะไรนะครับน่าจะเป็น12วันนี้นะครับจะเป็นวันอาทิตย์ที่11 ตุลาคม พศ 2563 นั่นเองก็ตอนนี้รถที่จอดโชว์อยู่ข้างหน้าทั้งหมดใครอยากดูรุ่นไหนแล้วก็มีข้างหลังด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเดินไปดูจะไปพาไปถ่ายให้ดูใครอยากดูรุ่นไหนก็บอกกันเข้ามาเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายดูให้ สำหรับทริปที่พี่ต่ายไปนะครับวังน้ำเขียวก็ต้องบอกว่า ฝนค่อนข้างจะตกลินๆ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงหนาวมากๆนะครับโดยเฉพาะบนเขาแผงม้าที่พี่ต่ายไปดูวัวกระทิง แต่ได้ดูไกลๆนะไม่ได้ไปดูใกล้ๆไอ้ที่เห็นเป็นตัวใหญ่เป็นรูปปั้นนะครับส่วนตัว M สีส้มยังอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็สีขาวนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันหลัง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคันสีดำมันก่อน ก็คันสีขาวนะครับจะเป็นของคุณเน็กนะครับส่วนของพี่เน็กแล้วก็คันสีดำจะเป็นของพี่พิชิตนะครับจะปล่อยวันนี้ เดี๋ยวเรามาเทียบดูกันว่าสองคันนี้เขาทำอะไรกัน คันขาวไม่ได้ทำแต่คันดำเนี่ยทำแน่นอน ก็ต้องบอกเลยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูกัน รุ่นที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab X Series เกรด LDA ราคาเงินสดคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 730,000 บาท ส่วนคันสีขาวที่จอดด้านหลังก็คือ 723,000 บาทนั่นเอง 2 คันนี้นะครับวัน นี้นะครับจะปล่อยคันสีดำส่วนวันพรุ่งนี้จะปล่อยคันสีขาวนั่นเอง ก็เจ้าตัว X Series คันนี้นะครับก็อย่างที่พี่ต่ายบอก ก็เขามีการตกแต่งให้มีสไตล์สปอร์ตมากๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็น 2 ชั้น แล้วก็มาพร้อมกับสีดำเงาโลโก้ของ อีซูซุสีแดงตัดด้วยฝากระโปรงนะครับ ที่มีสติกเกอร์เขาเรียกว่ายังไง เป็นเส้นสีแดงอยู่ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็สีเทาอยู่ตรงกลางสัญลักษณ์ตัว X นั่นเอง คันนี้พี่ต่ายไม่ได้เอากุญแจไว้นะครับ ไฟหน้าของ X Series ก็จะเป็น ไฟหน้าแบบ LED มีไฟ Daylight มาให้นะครับ น้องๆหลายท่านบอกพี่ต่ายไฟ Daylight เนี่ยทำให้วิ่งทำยังไงนะครับ ไม่ต้องทำยังไงเขาไม่วิ่ง ตอนนี้เขาก็ไม่วิ่งนะครับ เพราะว่าปิดกุญแจไว้เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องถาม <laughs> อ่ะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเจ้าตัวเกรด LDA Speed นะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอกของรุ่นนี้นะครับ ก็ยังเป็นตัวหลอดไฮโดรเจนอยู่นั่นเอง ก็ต้องบอกมาว่าสิ่งที่หลาย ๆ คนรอคอยในเกรด X Series นะครับ ก็คือเจ้าตัวสเกิร์ตของเขาสเกิร์ตรอบคัน อันนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้า เนี่ย ก็ตัว เขาเรียกว่ายังไง ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ของเขาจะมีการ หุ้มด้วย Kevlar แล้วก็มีลิ้นสีแดงที่เป็นเส้นนะครับ ลากยาวจนสุดขอบสเกิร์ตเลย แล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้ครับ ลักษณะตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวแผงรังผึ้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูด้านข้าง แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว เกรด LDA ตัวนี้เขาก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ LDA Speed นะครับ ขอเรียกว่าเจ้าตัว Speed แล้วกันจะได้ไม่งง ABS มีมาให้นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้ เข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุด แล้วก็คันนี้นะครับ น้องเขาไปทำอะไรมา หมายถึงเจ้าตัวน้อง พี่ต่ายเรียกคันนี้ว่าน้องนะ อ่ะ ก็ ดูจากลักษณะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการ พี่ต่ายว่าไม่ได้โหลดนะ <laughs> อ่ะดูว่าใช่ไหมอ่ะ สองคันนี้ ไม่ได้โหลดไม่ได้โหลดเพราะเท่ากันเลยอ่ะคันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแม็กมาเฉยๆไม่ได้โหลดก็ถือว่าเป็น X Series คันแรกของจังหวัดบุรีรัมย์เลยแล้วกันนะครับ ที่ เขาเรียกว่ายังไงเปลี่ยนจากแม็กเดิมเป็นแม็กซิ่งเพราะว่าติดตามของเพจ เซลล์หลายขายรถหลายๆท่านในจังหวัดบุรีรัมย์ก็ยังไม่มีใครมีอันนี้บอกเลยครับ ก็เขาไปทำอะไรมาแม็กเดิมของเขาจะเป็นแม็กขอบ 16 นะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาดูนะ แต่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นแม็กซิ่งนั่นเอง โดยแม็กจะมีขนาด 18 นิ้ว ด้านหน้านะครับ ความกว้างของหน้าแม็กของเขาจะอยู่ที่ 9.5 เบอร์ยางที่ใช้นะครับ ก็คือจะเป็น 245 45 18 นั่นเอง ครอบคาลิปเปอร์สีแดงมีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ตัวเจ้าตัวปลอกกันสั่นพร้อมกับน็อตล้อสีแดงก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วกันอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้โหลดนะครับเพราะไม้กันสั่นยัดเข้าไปได้เลยทีเดียว ถ้าโหลดก็ต้องมีการ ก็เรียกว่ายังไงระยะห่างจากซุ้มล้อจะเยอะกว่านี้อันนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับเผื่อใครชอบแบบนี้ เปลี่ยนแม็กซิ่งเฉยๆแต่ว่าไม่โหลดอะไรอย่างเงี้ย สัญลักษณ์เจ้าตัว X Series นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็กระจกด้านข้างของเขาด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านข้างด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนั่นเองไฟเลี้ยวแบบ LED มีมาให้นะครับในเกรด L ขึ้นไป ตัว ก็เรียกว่ายังไงตัวมือจับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าของพี่ต่ายตัวนี้จะไม่ใส่ให้จะปิดตรงนี้แทนนะครับ จะให้ความหรูหราไปอีกแบบ อันนี้ยังไม่มีสติกเกอร์บ่งบอกว่าเป็นของเซลล์คนไหนนะครับนี่ทีนี้เรามาดูกันบ้างอ๋อบางคนก็บอกว่าโอ้ระยะห่างระหว่างซุ้มนี่เยอะเลยทีเดียวนะครับอันนี้ลูกค้าน่าจะเน้นสเต็ปสบายสบายสไตล์มายุรา <laughs> พูดง่ายๆคืออยากสวยด้วยแล้วก็ขับนิ่มเหมือนรถโรงงานด้วยครับอันนี้ก็ได้ครับได้เพราะว่าเขาก็ดูสวยไปจากเดิมอยู่แล้วทีนี้ตัว Max ด้านหลังนะครับก็ต้องเป็นไซส์แม็กขนาดเดียวกันนะครับก็คือขนาดขอบ18นั่นเองแต่ว่าความกว้างของหน้าแม็กรุ่นนี้จะอยู่ที่10.5 นั่นเอง แล้วก็เบอร์ยางที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็น275 40 18นะครับ หน้ายางกว้างขึ้น ก็คือด้านหน้าจะเป็น245อันนี้ก็จะเป็น275นะครับ แต่แก้มยางจะเล็กลง ตัวนี้ไม่มีคาลิปเปอร์ให้เพราะก็เป็นดัมเบรกด้านหลังนะครับน็อตล้อสีแดงแล้วก็ ครอบไม่ใช่ครอบคาลิปเปอร์น็อตล้อสีแดงนะครับแล้วก็ปลอกกันสั่นจุกน็อตสีแดงมีมาให้เรียบร้อย เจ้าตัว X Series นะครับ ตัวนี้เขาจะมีสเกิร์ตด้านข้างด้วยเนี่ยเห็นไหม อยู่ด้านข้าง ตัวนี้ก็ถ้าใครสั่งทั้งชุดเขาก็จะมาทั้งชุดเลย นะครับ ถามพี่ต่ายน้องๆบางท่านทักมาถามพี่ต่ายไปเที่ยวมาสนุกไหมสนุกครับแต่เราก็ต้องดูแลลูกค้าด้วย ก็มีโอกาสได้เปิดหูเปิดตาเดี๋ยวทริปหน้าน่าจะไปเพชรบูรณ์นะครับใครอยากไปลองทักเข้ามาเดี๋ยวจะถามประธานโครงการให้ทีนี้ท้าย <laughs> ด้านท้ายของเจ้าตัว Speed คันนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยไฟท้ายแบบ LED เนาะแต่พี่ต่ายไม่ได้เปิดให้ดูแล้วก็มีสติกเกอร์คาดเขาเรียกว่าเทาเส้นสีแดงนะครับที่อยู่ด้านหลังนั่นเองมือจับของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series จะอยู่ตรงนี้บางคนมองเงาสะท้อนพี่ต่ายใส่กางเกงเท่ <laughs> วันนี้วันหยุดครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตท้ายเขาก็มีนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตถ่ายให้ดูฝั่งนี้แล้วกัน นี่เห็นชัดไหมครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยครับสวยตัวนี้เกรดโรงงานความทนทานนี่สูงมากๆแล้วก็เวลาที่เราใส่เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบ built-in เลยทีเดียว เขาออกแบบมาให้เข้ากับรุ่นนี้นะครับส่วนลายยางที่ใส่ เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ สำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะครับก็สามารถไปแต่งตามกันได้อันนี้เปลี่ยนแม็กซิ่งแต่ว่าไม่โหลด อ้าวแล้วพี่ต่ายแล้วแม็กเดิมเนี่ยเขาเป็นลายไหนกัน ก็เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูแว็บหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันแม็กเดิมของเขาเนี่ยตัวนี้ไม่โหลดนะ ให้ดูช้าๆชัดๆว่าไม่โหลดก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นแม็กซิ่ง18 นิ้วแล้วก็เราไปดูแม็กเดิม ตัวนี้เดิมๆนะสีขาวเดิมๆของน้องขาวเนี่ย จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็ไม่โหลดเหมือนกัน ก็แม็กเดิมของเขาที่ใช้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ จะเป็นแม็กเดียวกับเจ้าตัว LDA นั่นแหละแต่ว่าแม็กตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำเงาแล้วก็เบอร์ยางเป็นขนาด16 นิ้วนะครับน็อตล้อของเขาก็จะเป็นสีโครเมียมมีโลโก้อีซูซุอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับที่เป็นวงกลม สีแดงวงกลมไว้แล้วก็ แม็กของเขาเนี่ยก็จะเป็นขนาด16 นิ้วเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น 2เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ต่ายดูก่อน215 70 16นั่นเองตรงนี้ เนี่ย แล้วก็ด้านหลังใช้ขนาดเดียวกันนะครับ เนี่ยอันนี้คือแม็กเดิมๆของเขา โอเคก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้ดูไปแล้วนะครับว่า เขาเรียกว่ายังไง ดูเป็นตัวอย่างไปแล้วว่าเราควรจะแต่งแบบไหนในรุ่นนี้เนาะบางคนก็อาจจะบอกเอ้ยเอาไปจัดทรงไอ้นิดนึงสวยเลยก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็ยังไงเดี๋ยวพี่ต่ายเตรียมไป ทำความสะอาดรถให้กับลูกค้าก่อนละกันนะครับเพราะพรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับรถแต่เช้าจ่ายเงินให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามพี่ต่าย ขอฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถนะครับรถอีซูซุก็ติดตามพี่ต่ายได้ทางเพจต่ายขายอีซูซุที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองแล้วก็อยากดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรถหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับ มาแทรกเป็นระยะก็ติดตามได้ทางอีซูซุบายต่ายนั่นเองก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ